สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสุดยอดเครื่องบินรบขับไล่ที่ยังคงเป็นตำนานของกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก นั่นก็คือ Mig-29 Fulcrum ที่ในปี 2025 นี้ก็ยังคงถูกปรับปรุงและพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบินและศักยภาพการรบสุดโหดของเครื่องบินขับไล่รัสเซีย ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเพราะเราจะพาคุณไปดูกันว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง และยังคงแรงแค่ไหนในสนามรบจริง Mig-29 Fulcrum ในปี 2025 ยังคงรักษาภาพลักษณ์ความดุดันแต่ได้มีการอัปเกรดระบบเรดาร์ อาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยขึ้นเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ราคาโดยประมาณสำหรับการผลิตหรือจัดซื้อจะอยู่ในช่วงประมาณ 22-25 ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อเครื่องขึ้นอยู่กับออปชันและระบบอาวุธที่ติดตั้งเพิ่ม ส่วนเครื่องยนต์ยังคงใช้เครื่องยนต์คู่คลีมูฟ RD 33 ที่ให้แรงขับทรงพลังและตอบสนองได้ไว ซึ่งช่วยให้ Mig-29 ยังคงมีสมรรถนะการรบระยะประชิดที่โดดเด่นกว่าเครื่องบินขับไล่หลายรุ่นในยุคเดียวกัน ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแม้จะไม่ได้ประหยัดเหมือนเครื่องบินสมัยใหม่แต่เมื่อเทียบกับพลังขับและความคล่องตัวก็ถือว่าคุ้มค่า โดยในโลกความจริง Mig-29 จะกินน้ำมันเฉลี่ยประมาณ 11,800 ลิตรต่อชั่วโมงเมื่อบินเต็มพิกัด ภายในห้องนักบินถูกปรับให้มีหน้าจอดิจิทัลเพิ่มขึ้น เบาะนั่งมีความสบายและสามารถปรับให้เข้ากับชุดนักบินได้ดีขึ้น ส่วนการบรรทุกสัมภาระยังคงมีพื้นที่จำกัดเพราะเป็นเครื่องบินรบขับไล่ที่เน้นคล่องตัวมากกว่าการบรรทุกหนัก สำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์และการเชื่อมต่ออาจไม่ได้หรูหราแบบรถยนต์หรือลำพาณิชย์ เพราะทั้งหมดจะเน้นที่ระบบการสื่อสารทางทหารแบบเข้ารหัสและการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการรบส่วนฟีเจอร์ความปลอดภัยและผู้ช่วยนักบินมีการติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบรบกวนสัญญาณและเก้าอี้ดีดตัวที่เชื่อถือได้ในกรณีฉุกเฉิน สรุปแล้ว Mig-29 Fulcrum ในปี 2025 ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลัง คล่องแคล่วและพร้อมรบในทุกสมรภูมิใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เครื่องบินรบรัสเซียต้องติดตามชมกันให้จบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดมันในครั้งต่อไป สวัสดีครับ